สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับและนี่คือ Scoop Attack on Titan นะครับผมก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการชี้นำของเอเลนนะครับคือการชี้นำของเอเลนเกิดขึ้นได้อย่างไรเกิดขึ้นจากพลังของไททันจู่โจมชิงเกคิโนะเคียวจินนั่นเองนะครับชื่อเรื่องเลยเนาะก็คือชิงเกคิโนะเคียวจินนะครับไททันจู่โจมเนี่ยเป็นพลังไททันที่มีความสามารถในการส่งความทรงจำไปยังอนาคตส่งความทรงจำกลับมาอดีตอะไรพวกนี้ได้นะครับโดยที่เอเลนเนี่ยก็ถือว่าได้รับการชี้นำจากตัวเองด้วยนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมีต้นตอของการดำเนินเนื้อเรื่องนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะมาลำดับเหตุการณ์ให้ฟังถึงช่วงของประมาณ Final Season พอดีนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะมีสปอยหลังจากนั้นมากมายนะครับเพราะว่าอันนี้จะไม่ได้เจาะลึกไปจนถึงแบบพิภพคำรามนะครับก็ในเรื่องของการดำเนินเนื้อเรื่องนะครับที่เราจะเห็นเลยเนี่ยว่าเอเลนได้แบบถูกทางหมู่บ้านของเอเลนใช่ไหมเขตชิกันชิน่าถูกแบบไททันบุกเข้ามาเออแล้วตรงนั้นแม่ของตัวเองก็ถูกกินอะไรเงี้ยเนาะคือตรงนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นว่ามันมีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ได้รับการเฉลยมาเรื่อยๆว่าในระหว่างที่เราเห็นจากอนิเมะตอนแรกมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับกับเนื้อเรื่องของผ่าพิภพไททันนี้นะครับอ่าตอนนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของประเด็นแรกนะครับประเด็นแรกก็คือเอเลนส่งความทรงจำให้กับครูเกอร์นะครับเพื่อที่จะช่วยกรีชานะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นความทรงจำหนึ่งที่เอเลนครูเกอร์เนี่ยเขาได้รับสืบทอดมาแล้วก็เขามีชื่อสองชื่ออยู่ในหัวแล้วเขาก็มีการเอ่ยถึงชื่อนี้ให้กับกรีชาก่อนที่ตัวเองจะถูกสืบทอดพลังไปนะครับเอเลนครูเกอร์ได้พูดกับกรีชาว่าถ้าเกิดว่านาย อยากช่วยมิคาสะกับอามินนายจงทำภารกิจของนายไม่สำเร็จซะเพราะถ้าไม่ทำแบบนั้นวงจรที่ไม่มีวันจบสิ้นนี้มันก็จะเป็นไปเรื่อยๆนะครับก็มีการพูดอย่างนี้กับกรีชาตอนนั้นกรีชาก็งงไงว่ามิคาสะกับอามินคือใครนะครับแล้วเอเลนคูเกอร์ก็มีการบอกว่านั่นสินะอันเนี้ยมันเป็นความทรงจำของใครกันเนาะอะไรเงี้ยคือคนที่สืบทอดพลังของไททันจู่โจมในเนื้อเรื่องนี้นะครับจะมีเพียงแค่สามคนก็คือเอเลนคูเกอร์กรีชาเยเกอร์แล้วก็เอเลนเยเกอร์นะครับคือพอตรงเนี้ยเอเลนคูเกอร์พูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแสดงว่าเขาได้รับความทรงจำจากอนาคตมานะครับว่ามีคนส่งความทรงจำมาให้เขาซึ่งเป็นผู้สืบทอดพลังของชิงเกคิโนเคียวจินเหมือนกันแต่ว่าตรงนั้นครูเกอร์ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ว่าเขาได้รับรู้ความทรงจำตรงนี้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นพลังที่ Amazing มากเลยนะเท่าที่รู้ตอนแรกเพราะว่าพลังของไททันเนี่ยมันน่าจะสืบทอดได้เฉพาะความทรงจำในอดีตแต่ว่าในอนาคตเนี่ยโอ้โหสามารถส่งมาได้ด้วยนะครับก็มีการชี้นำตรงนี้ถือว่าเอเลนครูเกอร์ได้ถูกชี้นำโดยเอเรนเรียกว่าโดยใครบางคนนั่นแหละมาให้ช่วยกับกรีชานะครับแล้วพอช่วยกรีชาได้ปุ๊บกรีชาก็ได้เข้าไปอยู่ที่กำแพงสามชั้นนะครับได้ดูได้อยู่ที่เขตชิกันชิน่าตอนนั้นก็มีเหตุการณ์บุกเข้ามาอย่างที่ผมบอกตอนต้นนะครับว่ามีเบลโทสกับไลเนอร์บุกเข้ามาเพื่อทำลายกำแพงเพื่อที่จะดูว่าทางราชาจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยเบลโทสได้แปลงร่างเป็นไททันมามาเตะกำแพงเสร็จปุ๊บก็ต้องละลายหายไปนะครับแล้วในระหว่างที่กำลังจะออกมาจากร่างไททันนั้นน่ะไททันไดนาฟริสเดินเข้ามาครับแล้วตอนนั้นเนี่ยถ้าเป็นปกติแล้วน่าจะกินเบลโทสครับแต่ไม่กินนะครับตอนแรกก็งงว่าทำไมไม่กินแต่ว่าได้มีการเฉลยว่าตอนนั้นเนี่ยเอเรนเป็นคนสั่งให้ไททันไดนาไม่กินเบลโทสนั่นเองเพราะว่าถ้าเกิดว่ากินไปปุ๊บเนี่ยแผนที่เป็นความทรงจำที่มาถึงตอนจบของตอนเนี้ยมันจะไม่เกิดขึ้นเพราะว่า ถ้าเกิดว่ากินเบลโทสไปเนี่ยก็ถือว่าจะทำให้อาร์มินไม่สามารถสืบทอดพลังไททันของเบลโทสได้อะไรเงี้ยก็มีการเฉลยตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะครับก็ในส่วนของตรงนี้เนาะก็เราจะได้เห็นว่าเออถ้าเกิดว่าเอเลนไม่ทำอย่างนี้เบลโทสก็จะถูกกินแล้วไดนาก็จะกลับมาเป็นมนุษย์แล้วไดนาก็จะกลายเป็นไททันมามาเรื่องราวมันจะไปกันใหญ่มากเลยเนาะเออแต่ว่าพอเรื่องราวเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยไดนาก็ต้องไปกินแม่ของเอเลนเพื่อสร้างความแค้นให้กับเอเลนนะครับก็มีคนคนหนึ่งไปสร้างความแค้นให้ตัวเองในอดีตเพื่อที่ตัวเองในอดีตจะมาถึงปัจจุบันนี้ได้เออถือว่าเป็นเป็น loop ความทรงจำที่แบบน่าสนใจมากนะครับแล้วพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเรียบร้อยพอเอเลนได้อ่าได้รับความแค้นตรงนี้มาเสร็จปุ๊บไดนากินแม่ของตัวเองเสร็จปุ๊บตัวเองก็ต้องตัดสินใจว่าจะฆ่าล้างบางไททันให้หมดสิ้นเลยนะครับและในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ากรีชาได้ไปที่บ้านของตระกูลเรสนะครับที่อยู่ในถ้ำเนาะที่อยู่ในกำแพงชั้นลึกเนี่ยก็คือตอนนั้นไปคุยกับตระกูลเรสว่าขอให้ช่วยหน่อยเพราะไม่งั้นเนี่ยลูกชายของผมภรรยาของผมจะต้องถูกไททันแบบเข้ามากินแน่เลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเฟรด้าจะถูกพลังของตัวเนี้ยกดเอาไว้จึงไม่สามารถช่วยกรีชาได้นะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยกรีชาก็กำลังจะฆ่าทุกคนเพื่อชิงพลังแต่ว่าที่จริงแล้วอ่ะเขาไม่ทำเออพอเขาไม่ทำเนี่ยก็ถือว่าน่าจะจบแล้วนะแต่ว่าไม่จบครับผมก็คือตอนนั้นเอเลนเนี่ยเขาส่งความทรงจำส่งเสียงของตัวเองว่าให้กรีชาตัดสินใจฆ่าทุกคนซะเพราะว่าพ่อเป็นคนเริ่มต้นเรื่องราวทุกอย่างพ่อต้องเป็นคนจบมันอะไรเงี้ยก็พอสั่งตรงนี้ปุ๊บเนี่ยพอกรีชาได้รับความทรงจำความนึกคิดตรงนี้มาปุ๊บก็เลยตัดสินใจแปลงร่างเพื่อสู้กับเฟด้าแล้วพอแปลงร่างเพื่อสู้กับเฟด้าปุ๊บก็สามารถชิงพลังมาได้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกแผนหนึ่งที่สำเร็จของเอเลนนะครับก็คือเอเลนขนาดกรีชาเนี่ยทำแผนนี้เสร็จแล้วยังบอกเอเลนเลยว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ลูกต้องการแล้วใช่ไหมพ่อทำตามที่ลูกบอกแล้วนะพอบอกงี้ไปปุ๊บเออก็ เราจะได้เห็นความเจ็บปวดของกีชาเลยเนาะว่าแบบเขาไม่ได้อยากฆ่าคนเขาเป็นหมอผมเป็นหมอผมจะฆ่าคนได้ยังไงอะไรเงี้ยเออแล้วสุดท้ายแล้วพอเป็นอย่างนี้อ่าเรียบร้อยโดนเอเลนสั่งการให้ชิงพลังไททันมาแล้วความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่แบบว่าสามารถบีบคนตายได้เลยพอเป็นไททันอะไรเงี้ยโอ้โหมันจะโหดแค่ไหนนะครับอืมกีชาฆ่าทุกคนในตระกูลเรสหมดสิ้นเลยนะครับผมยกเว้นลอตเลสนะครับที่ไม่ตายพอชิงพลังไททันมาเอเลนรู้พลังไททันของตัวเองแล้วเขาก็ได้มาเจอกับไดนาฟิตแล้วก็รู้เงื่อนไขว่าจะต้องสัมผัสกับคนที่มีสายเลือดอ่าพอรู้ตรงนี้ปุ๊บเขาก็มีการดำเนินแผนการบุกลิเบริโอนะครับตอนนั้นเนี่ยการชี้นำอีกอันนึงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คงเป็นอนาคตที่เอเลนน่าจะรู้อยู่แล้วก็คือว่าปราศัยของบิลลี่ไทเบอร์เนี่ยมันบ่งบอกได้ชัดเจนเลยนะว่า คนทั่วโลกไม่ยินยอมที่จะมีสันติกับชาวเอลเดียนะครับยังมองว่าชาวเอลเดียเป็นปีศาจอยู่เออพอมีตรงนี้เกิดขึ้นปุ๊บเอาละเอเลนก็ตอนแรกอ่ะเหมือนกับว่าจะฟังก่อนแล้วก็คงไม่ได้อยากฆ่าใครหรอกครับแต่ว่าพอบิลลี่ไทเบอร์ประกาศสงครามปุ๊บ ตัวเองก็เลยรู้สึกว่าไม่มีทางเลือกเนาะเราจะได้เห็นว่ามันมีฉากที่พอบิลลี่ไทเบอร์ประกาศสงครามปุ๊บทุกคนปรบมือฮาเฮฮาเฮฮาเฮเราจะได้เห็นว่าเอเลนอ่ะเขาหลับตาแวบหนึ่งนะครับว่าเออ ตอนแรกกูก็ไม่อยากทำนะแต่ในเมื่อมึงบีบให้กูทำกูก็ทำก็ได้แล้วเอเลนก็ คุยกับไลเนอร์ว่าโอเคฉันจะก้าวเดินต่อไปเพื่อที่จะปราบศัตรูให้หมดสิ้นนะครับตอนนั้นเอเลนก็แปลงร่างออกมาซึ่งตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าในแง่ของการดำเนินในเรื่องไปเนี่ยมันไม่มีการเขาเรียกว่าบิลลี่ไทเบอร์ไม่ประกาศสงครามปุ๊บทุกอย่างก็คงจะจบอย่าง happy ending นะครับเคยเห็นมีมนี้ด้วยนะมีมที่ว่าแบบบิลลี่ไทเบอร์ประกาศว่าจะเป็นแบบว่ามิตรกับชาวเอลเดียแล้วจะเป็นมิตรกับชาวพาราดีอะไรอย่างงี้เออพอประกาศอย่างงี้ปุ๊บเอ้ยทุกอย่างจบอย่าง happy ending ไม่ใช่ครับทุกอย่างจบแบบไม่สวยเลยนะครับเอเลนแปลงร่างแล้วก็กินบิลลี่ไทเบอร์ไปแล้วก็ตอนนั้นมีการช่วงชิงพลังไททันค้อนสงครามขึ้นมาของเอเลนนะครับแล้วตอนนั้นก็มีการต่อสู้มากมายนะครับมีไททันกรามเข้ามาไททันอสูรใช่ไหมแล้วก็หน่วยสำรวจเข้ามาต่อสู้กับทางทีมมาเลกันสนุกสนานเลยนะครับไททันมามาระเบิดท่าเรือของมาเลเพื่อที่จะทำลายเขาเรียกว่าหน่วยสนับสนุนที่จะมาช่วยชาวมาเลอะไรเงี้ยพอตุ้มตามตุ้มตามกันไปปุ๊บ สุดท้าย พอเอเลนชิงพลังไททันค้อนสงครามเสร็จปุ๊บกำลังจะชิงพลังไททันกรามต่อครับชิงไม่ได้ตอนนั้นไลเนอร์โผล่มาก่อนโอ้ฉากนี้บอกเลยว่าโคตรเท่นะครับ <laughs> ไลเนอร์โผล่มาเนาะแล้วก็ตอนนั้นก็จะต่อสู้กับเอเลนโผล่มาอย่างเท่เลยครับโดนเอเลนต่อยตุ้มเดียวแล้วตรงนั้นเราจะได้เห็นว่าเอเลนเขามีการพูดอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างจะเป็นปริศนาให้เราคนดูก็ได้คิดกันเนาะว่ามันทำไมถึงมีบทพูดเป็นประมาณนี้ตอนนั้นน่ะเอเลนได้พูดกับมิคาสะเนาะมิคาสะก็คือลงมาจะมารับเอเลนและเอเลนก็บอกว่าเออดันฉันไม่สามารถฆ่าไลเนอร์ได้ในตอนนี้แน่นอนเลยพลังไม่เหลือแล้วอะไรเงี้ยเออก็ตอนนั้นจะเรียกว่าพลังหมดจริงไหมก็อาจจะหมดจริงก็ได้เพราะเอเลนแปลงร่างติดกันสามรอบเลยนะตอนนั้นอ่ะเออแล้วอาพลังอาจจะหมดลงนะครับแล้วเอเลนก็หันไปหาไลเนอร์แล้วพูดว่า แล้วเจอกันนะไลเนอร์แล้วเจอกันนะไลเนอร์มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ <laughs> เออสังเกตไหมคำคำว่าแล้วเจอกันนะหมายความว่าเอเลนน่าจะรู้อะไรบางอย่างหรือเปล่าว่าเดี๋ยวไลเนอร์จะต้องมาต่อสู้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับในตอนสุดท้ายของอนิเมะ Final Season เนี่ยมันก็มีการบอกว่าเนี่ยไลเนอร์มาแล้วนะขี่เรือเหาะมาเลยคือเอเลนยังไม่เห็นเลยว่าเป็นไลเนอร์แต่เอเลนรู้แล้วว่าไลเนอร์มาแน่ก็มาเลยไลเนอร์แล้วก็จบซีซั่นตรงนั้นเลยนะครับ <laughs> ก็อันนี้ถือว่าเป็นเป็นเรื่องราวของการชี้นำจากเอเลนในอนาคตว่าถ้าเกิดว่าจะให้ผลลัพธ์มันออกมาดีที่สุดก็ต้องใช้วิธีการแบบนี้ในการที่จะ ดำเนินการของตัวนายไปนะเออก็คือเหมือนกับส่งเขาเรียกว่าความทรงจำจากอนาคตมายังอดีตแล้วมันก็เป็นเรื่องราวที่ดำเนินมาให้เราเห็นว่าเออความเป็นไปได้ของอนิเมะเรื่องนี้มันมีเกิดขึ้นมากมายนะว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกแบบนี้แล้วมันไม่เกิดแบบนี้เราเลือกแบบนี้มันก็จะไปเกิดแบบนั้นอะไรเงี้ยคือมีความเป็นไปได้มากมายเกิดขึ้นในอนิเมะเรื่องนี้มังงะเรื่องนี้นะครับแล้วเราก็ได้รู้ว่าบทสรุปของเรื่องราวมันเป็นยังไงนะแล้วก็เราก็ได้เห็นว่าเออการชี้นำของเอเลนอันนี้อาจจะเป็นผลที่ดีที่สุดของเรื่องราวของ Attack on Titan ก็ได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีมาแชร์ประมาณนี้นะครับผมก็เป็นเรื่องราวที่ผมได้รวบรวมมานะครับคร่าวๆแล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจดีนะถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ